สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับวง โตเกียวมิวสิคนะครับ ซึ่งเป็นค่ายเพลงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ แล้ววันนี้ก็ ท้ายที่สุดแล้วนะครับโตเกียวมิวสิคเองก็มีประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ให้น้องเพลงพริมรดานะครับ เจ้าของเพลง ที่ร้องเป็นต้นฉบับไว้เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับนำเพลง ฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับ ไปร้องในงานคอนเสิร์ตหรือว่าร้องในการ ใดๆก็ตามนะครับทุกกรณีไม่ให้นำไปร้องครับ ทำให้น้องเพลงพริมรดาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพลงหากินนี่ลำบากเลยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องราวของทางโตเกียวมิวสิคนะครับได้ จะทำไลฟ์สดแล้วก็มีการพูดถึง เรื่องราวของโตเกียวมิวสิค หนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ครับจนมีประเด็นบอกว่าไปล้อเลียนน้องเพลงพริมรดาหรือเปล่าไปตอกย้ำหรือเปล่าครับที่เป็นกระแสที่พูดถึงระหว่างแพรวพราวโต้กันไปโต้กันมากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วท้ายที่สุดวันนี้ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ ออกประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือยุติไม่ให้น้องเพลงพริมรดานะครับไปร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเพื่อใช้ในการแสดงคอนเสิร์ตต่างๆทุกกรณีนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็ หลายคนนะครับคอมเมนต์บอกว่าเออเหมาะสมแล้วดีแล้วที่ เพลงพริมรดาไม่ได้มีสิทธิ์ในการร้องเพลงนี้เพราะว่า ทางฝั่ง เขาเรียกว่า เอฟ ซี นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าน่าจะยุติตั้งนานแล้วนะครับไม่น่าใจดีกับ เพลงพริมรดาอะไรประมาณนี้ครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนก็เป็นเพลงฮิตติดกระแสลมบนไปแล้วนะครับเป็นที่รู้จักของ เรียกว่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับหรือคนลูกทุ่งนะครับซึ่งเป็นเพลงดังก็ต้องบอกว่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะว่าจะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวพาไปชมคลิปนะครับเก่าๆที่ทางค่ายโตเกียวมิวสิคแล้วก็ เพลงพริมรดาหรือแพรวพราวแสงทองเนี่ยร่วมกันก่อนหน้านี้ก็ให้น้องนำไปสามารถ ทำมาหากินได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือ เนื่องจากว่าประเด็นดราม่าต่างๆเนี่ยส่งผลทำให้ เพลงพริมรดาหมดสิทธิ์ในการร้องเพลง ฮอยใจบั้งไฟแสนครับ ไปชมภาพบรรยากาศเก่าๆเลยครับ
ย้ายจาก โตเกียวมิวสิกไปอยู่กับแสงทองแพรวแสงทองถูกไหมลูกให้หนูให้หนูพูด
ค่ะหนูน้องเพลงเนาะค่ะจุดประสงค์เขามาก็คืออยากเป็นเอ่อหมอลำแล้วก็ขอบคุณพ่อวิกกับแม่แพรวด้วยค่ะที่ให้โอกาสหนู เอ่อได้ เอ่อความจริงก็เป็นศิลปินเอ่อในค่ายโตเกียวมิวสิคเนาะค่ะแต่ว่าพ่อวิกก็ให้โอกาสหนูเลือก หนูก็ขอเลือกเกี่ยวกับเอ่อแม่แพรวค่ะ
ครับ ก็ เคารพการตัดสินใจของน้องนะลูกนะก็คือ สิ่งที่คนทำการคนคนทำงานออกมาก็ ก็ดีใจแหละถามว่าถามว่ายังรักและผูกพันไหมมันก็ผูกพันอยู่แล้วเพราะว่า เราอะคุกคีมากับเนาะก็คือวันเนี้ยถึงน้องจะไปอยู่กับแพรวสังทองเราก็ดีใจนะเพราะว่าแม่แพรวก็คงดูแลเราได้ดีอยู่แล้วพูดถึงว่าในเรื่องของการแสดงของอะไรคือเราไม่ห่วงนะเพราะว่าความสามารถของแม่แพรวก็คือบอกเลยว่าก็คือเยอะมากในเรื่องของการทำงานแต่ว่าเราไม่ได้ห่วงว่าถามว่า มีความตกใจบอหรือว่า แบบว่ารู้สึกแบบอีหยังบอก็รู้สึกอยู่ รู้สึกนี่หมายว่าก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะว่า เหมือนเหมือนอย่างที่รู้ว่าเราคือจังไฟเนี่ยคือทำงานกับน้องเพลงมาตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่วันออกกลองวันออกกองวันออกก็คือตั้งแต่เพลงแรกมือแรกนั่นแหละก็หู้ความบกพร่องของน้องหู้ว่าคนคนเนี่ยเป็นนิสัยแบบใดคือลูกแหละไปพี่น้องก็ฮักซ้ำลูกผู้นึงแหละไป กับดีใจนะที่ที่วันนี้ถึงเลือกไม่ได้ถึงไม่ได้เลือกโตเกียวก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่า เพราะอยู่กับแม่แพรวก็สบายใจเพราะว่าหนึ่งน้องจะได้ชอบหมอลำด้วยวงใหญ่ด้วยเพราะว่าของเราเป็นค่ายเพลงกับบรูว่า อ่าเวทีมันกับว่าได้แบบว่าบึมบั่มนี่ว่ามันเป็นงานขายเพลงเนาะเป็นออกงานแบบสไตล์แบบคอนเสิร์ตรับเชิญหนึ่งชั่วโมงกว่ากลับบ้านอะไรแบบนี้ ครับแต่ว่าก็ดีใจ แต่ว่าความผูกพันแบบนี้อยู่ลูกคือเราผูกพันกันมาแหละผูกพันถูกแล้วว่า ฮอยใจบั้งไฟแสนภูมิโนโลมอะไรอีกอย่างอีลูกแต่แต่ละเพลงกับที่ไปเฮ็ดกันน่ะ <coughs> มีทุกเพลง ผมสิออกกล่องขั้นตอนแล้วก็สิไปเฝ้าอยู่ก่อนกันจนว่าเอฟกันจน เอฟ ซี อันด่ามาช่วงนึงแล้วว่าไปแต่กับน้องเพลง แบบคือเรารักเหมือนลูกเราผูกพันแต่วันเนี้ยรู้ก็ก็คือคุยกันช่วงนึงเวลาแต่ว่ากระถายน้องมาบอกว่า ถ้าจะเว้าเองมันก็ว่าคือให้ให้คันข่อยว่าเว้าเองมันก็คือจังข่อยหนึ่งข่อยย่านคิดว่าพี่พี่เนี่ยไม่เอาน้องหรอทีมน้องบอกว่า คือเรา support เสมอแต่วันนี้เอาความสบายใจของของน้องเพลงแล้วของคุณแม่ก็เอาความสบายใจของน้องลูกสาวนะครับ ผมก็ดีใจ แล้วก็สัญญาเขากล่าวว่าเป็นอย่างเขาก็สามารถ ขึ้นได้สัญญาเราจะมีสองฉบับนะครับ สองฉบับที่เซ็นกันไว้วันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แต่เราก็จะไม่เปิดให้อ่านนะครับแต่ว่า ตามจริงแล้วตามของสัญญาเนี่ยถ้าถ้าฉีกสัญญามันก็จะมีค่าปรับค่าปรับสัญญาประมาณ คือเริ่มต้นน่ะ สูงครับเริ่มต้นสูงถ้าเพื่อนๆแบบว่าเราไม่ปรับว่า เราก็เหมือนลูกสาวคนนึงเราจะมาปรับเพื่ออะไรเพราะว่าให้เขาไปทำมาหากินในเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่ายใหญ่เขาไม่มีทางไม่มีทางไม่มีการแบบว่าเป็นลูกไม่ลูกเพราะว่าทุกอย่างธุรกิจนะครับเพราะว่าเหมือนทำกับเหมือนเหมือนการปั้นศิลปินคนหนึ่งเนี่ย ต้องใช้เงินมหาศาลมากในการในการทำซิงเกิลออกมาในการจ่ายค่าช่างแต่งหน้าในการทำชุดในการทำอะไรแบบเนี้ยคือเยอะมากแต่อันเนี้ยเราไม่ได้คิดว่าสมัยก่อนเราอยู่ในองค์กรเดียวกันเราไม่ได้เชื่อคือเราอยู่นี่คือหมายถึงว่าตะกี้เราอยู่ในองค์กรแสงทองฟินแลนด์เราทำเพื่อ จุดประสงค์ของค่ายกับแม่แพรวเนี่ยที่ทำน้องออกมาเนี่ยคืออยากให้น้องมาเสริมในเรื่องขององค์กรให้โอกาสน้องแล้วทีนี้พอเพลงแล้วมันดังปึ้มมันบออันบั้งไฟแสนมันดังปึ้มมันก็มาเสริมวงแสงทองฟินแลนด์มันก็เป็นข้อดีขององค์กรนั่นคือสิ่งที่เราจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ของเขาไปแบบเอื้อผู้ใดเอื้อพ่อบิ๊กเอื้อแม่แพ้วหรือบริเอื้อใครกันนั่นนะคือเอื้อคำว่าแสงทองฟินแลนด์ว่าให้มัน คือตอนนั้นที่รับน้องมากคือเห็นเห็นอย่างในตัวน้องมาว่า มันอาจจะมีความน่าสนใจเฮ็ดอาจจะเฮ็ดให้วงเขามีความน่าสนใจมากขึ้น ก็มีจริงๆก็มีผลเพราะว่าเพลงมันก็มีผลครับก็สัญญาก็จะคืนให้โดยโดยโดยแบบไม่มีข้อเงื่อนไขเงื่อนไขทั้งหมดนะครับรายได้จากออนไลน์รายได้จากงานแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็บริษัทโตเกียวมิวสิคก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกนะครับแล้วก็เรื่องของ กฎต่างๆแล้วก็รวมไปถึงค่าปรับที่เริ่มต้น ก็มูลค่าเจ็ดหลักก็เราก็จะไม่มีการพูดเอกดีตรงนี้ก็จบที่นี่ แล้วก็ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคถึงแม้จะร่วมงานไปเจอกันที่อื่นก็เจอได้คือเราไปเจอกันได้เราทำงานแล้วกันได้ปกติลูกคนเรามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่า ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโตเกียวมิวสิคหากมีการจ้างงานให้ติดต่อกับทางต้นสังกัดของน้องโดยตรงโดยคณะแพรวสองแพรวแพรวแสงทองนะครับให้ติดต่อทางคุณโดยตรงก็คือ แล้วก็เรียนทางเจ้าภาพให้ให้เข้าใจด้วยว่า งานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ก็จะไม่ได้มีน้องเพลงเข้าไปในร่วมของไอ้ค่ายเพลงนะครับเพื่อความชัดเจนเพราะว่า เหมือนไปบางงานถ้าไม่มีน้องเพลงอาจจะมีการมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินเรื่องของอะไรด้วย ครับ ก็ สัญญาสิบปีนะครับอยู่ในเล่มนี้สิบปีนะครับเป็นสัญญาสิบปี ก็ตอนนี้ฉันเพิ่งได้เซ็นได้เดือนอะไร
ห้าเดือน
ห้าเดือนใช่ไหมครับเพิ่งเซ็นได้ห้าเดือนแล้วก็ซิงเกิลออกมากี่เพลงลูก
ก็มาจินนำค่ะ
รวมหมดทุกเพลง สี่เพลงนะภายในห้าเดือนสี่เพลงแล้วก็เป็นเพลงแต่หลักล้านวิวหมดคือมีโอกาสได้ featuring กับแม่จินตลากี่เพลง
สามหมื่นค่ะ
สามเพลงใช่ไหมคะสามเพลงนะครับคือสามเพลงเนี่ยภูมิวัฒนตมใจ ยังอีกรวม
ไม่หักไป
พระนาคปราบุญมีอีก
เราพี่พระธาตุเชิงชุมค่ะ
อะไรพี่พระเชิงชมสามเพลงนะครับที่ที่ลองกับแม่จินก็ ก็ถือว่าภายในห้าเดือนนี้ผลงานเพลงออกมาเยอะเหมือนกันนะลูก แล้วก็มันจะมีเรื่องของรายได้จากพวกโฆษณาอะไรเงี้ย ก็แต่ก่อนเราก็จะหักกันนะนี่เนาะแล้วก็จากเพลง ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทโตเกียวมิวสิคต่อไปคือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือหมดสิทธิ์สิ้นสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ชัดเจนตั้งแต่วันนี้เจ้าภาพอะไรเงี้ยก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าจะจะทำโปสเตอร์ออกมาชี้แจงอีกรอบนึงเพราะว่า ย่านเพื่อนเอาไปคืนโปสเตอร์แบบแบบแบบเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการคนซื้อบัตรซื้อตั๋ว อะไรแบบนี้ อ่า
แต่ก็มีคำถามว่าแล้วฮอยใจบั้งไฟแสน พ่อพี่จะคิดค่าลิขสิทธิ์กับน้องไหมถ้าน้องเอาไปร้องอันนี้ก็คือคำถาม
อ๋อ
จาก
ก็คือเรื่องของเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับผมเป็นคนสั่งแต่งเป็นคนสั่งทำเป็นคนคือผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพลงนี้นะครับก็คือทุกๆเพลงที่น้องเพลงร้องเป็นลิขสิทธิ์ของผมเป็นคนถือเองหมดแต่ผมก็ชัดเจนแต่วันแรกแล้วว่าทุกคนร้องฟรีเราไม่เก็บตังค์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเราเอาเพลงนี้ให้ทุกคนไปร้องเพื่อที่จะมาหากินเป็นการต่อยอดรวมถึงตัวน้องก็ยังสามารถเอาไปทำมาหากินได้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็ สามารถเอาไปร้องได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ว่าอย่างน้อยอ่ะน้องก็เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนร้องเชื่อว่า ก็ถ้าไม่ใช่น้องร้องก็อาจจะไม่อาจจะไม่ดังก็ได้หรืออาจจะดังมันก็แล้วแต่แต่อาจจะเหมาะสมกับน้องเพลงนี้นะครับก็คือต้องยกเครดิตให้เขาเขาทำไปเพราะ ตัวเนี้ยก็ คือร้องได้เลยลูกหนูร้องทุกงานร้องได้ทุกงานเลยลูกแล้วก็ทุกคนก็สามารถร้องได้ นะครับ แล้ว